แล้วเราก็ใส่ตับลงไปเลย จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยเช่นเคยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยก็จะพามาทำตับผัดกระเทียมพริกไทยค่ะ ซึ่งอุ๋ยเคยทำตับทอดกระเทียมไปแล้ว วันนี้จะเป็นตับผัดกระเทียมพริกไทยค่ะ มันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาล้างตับค่ะ วันนี้อุ๋ยมีวิธีในการล้างตับแบบยังไง ไม่ต้องใช้น้ำส้มสายชู ไม่ต้องใช้เกลือค่ะ ตับนะ หลังจากที่เพื่อนซื้อตับมาแล้ว นี่เลยค่ะ ดูนะ เขาจะมีรูแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เห็นรูไหม ให้เพื่อนฉีดน้ำใส่ลงไปในรูเลยค่ะ ตรวจมือเลย นี่ค่ะ ฉีดเข้าไปในนี้เลยนะ นี่แบบนี้ แล้วให้ตับเขาพองตัวค่ะ ให้เขาบวมน้ำเลยนะ วิธีนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำค่ะ แต่เขาจะให้ผลได้ที่ดีเลยนะ เราใส่ลงไป ถ้าเพื่อนสังเกตดูนะ หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วอะเลือดน้ำเลือดเขาก็คือจะออกมาเป็นสีแดง เห็นไหม เป็นน้ำเลือดออกค่ะ ทำวิธีนี้ค่ะ เป็นการขับเลือดข้างในให้ออกมานะ ความคาวค่ะ จะได้หายค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาจะให้หั่นแล้วก็ล้างน้ำส้มสายชูกับเกลือนะ เพื่อนๆลองใช้วิธีอุ๋ยดูค่ะ รับรองค่ะว่าตับของเราไม่คาวแน่ๆค่ะ นี่นะ เห็นไหม ล้างแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็บีบออกค่ะ จนกว่าข้างในนะ เลือดเขาจะจางลงค่ะ ให้เป็นสีเลือดอ่อนๆก็พอ ไม่ถึงขั้นหยดน้ำใสเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าตับเลือดเขาเยอะค่ะ แค่ให้เป็นสีอ่อนๆก็พอนะ เนี่ยเห็นไหมเราใส่น้ำไปแล้วตับเขาจะตึงมากเลยเห็นไหม ใครเคยล้างปอดเหมือนกันเลยค่ะ ใช้เทคนิคและวิธีเดียวกันเลยค่ะ แต่ปอดเขาจะมีหลอดลมเนาะ เวลาฉีดก็ฉีดง่ายหน่อย ส่วนตับค่ะ เขาจะมีรูที่เล็กมาก ค่อนข้างที่จะฉีดยากเล็กน้อยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะเปิดน้ำไม่ต้องแรงมากเนาะ ก็ฉีดไปตามรูค่ะ ที่เขามีนะ ฉีดไปตามรูเลยค่ะ จนเขาตึงนะ เห็นไหม เมื่อเขาตึงค่ะ เราก็บีบน้ำออกเลยค่ะ เห็นไหม เลือดเขาก็ออกหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาหั่นกันค่ะ เวลาหั่นค่ะ ให้หั่นหนาๆเลย เราจะผัดเมนูนี้นะ ให้นุ่มค่ะ การล้างด้วยวิธีนี้นะเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมเวลาเราหั่นแล้วแทบจะไม่เห็นสีของเลือดเลยเห็นไหมขาวจั๊วะเลยเห็นไหมนี่เลยแล้วเราก็หั่น หั่นหนาๆค่ะประมาณนะ เฉลี่ยเอานะหรือว่าประมาณสักสองเซนได้ หั่นหนาๆไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราหั่นบางเวลาเราผัดกระเทียมพริกไทยออกมาแล้วค่ะเขาจะแข็งกระด้างนะไม่นุ่มค่ะระดับไฟก็สำคัญสำหรับเมนูนี้ด้วยนะ นี่ค่ะหลังจากที่เราหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะนี่เลยนะความหนาค่ะหั่นหนาๆเข้าไว้ค่ะ เรามาเพิ่มความนุ่มให้กับตับนะอุ๋ยจะเพิ่มความนุ่มให้กับตับด้วยแป้งมันค่ะ ใส่แป้งมันลงไปเลยแล้วเราก็เคล้านะให้ทั่ว ทั่วตับเลยค่ะ บางสูตรจะให้ใช้นมสดนะแล้วแต่เลยค่ะสามารถใช้ได้ทั้งนมสดแล้วก็แป้งมันแต่ถ้าเราอุ๋ยก็จะสะดวกใช้เป็นแป้งมันมากกว่าเนาะเพราะว่าประหยัดค่ะ แต่ถ้าเกิดนมสดเราทานแล้วทานไม่หมดเหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะอย่าทิ้งค่ะสามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะประหยัดไม่อยากจะใช้นมสดให้ใช้เป็นแป้งมันแบบนี้เลยค่ะให้หมักทิ้งไว้ห้านาทีค่ะ หลังจากเราแช่แป้งมันเรียบร้อยแล้วห้านาทีนะเราก็มาล้างออกเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะล้างแป้งมันออกจนน้ำใสเลยนะเห็นไหม เพื่อจะเอาแป้งมันออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็พักค่ะไว้ให้สะเด็ดน้ำเลยนะแล้วค่อยนำไปผัดกันค่ะตั้งกระทะเลยค่ะเปิดไฟเลยแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะลงไปเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะเราใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อเหลืองแล้วนะเราช้อนขึ้นเลยค่ะ แล้วเราก็มาผัดสามเกลอของเราค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะไม่อย่างนั้นเขาจะขมค่ะให้ใช้ไฟอ่อนในการผัดเพื่อให้เขาเหลืองหอมนะ เมื่อเหลืองหอมแล้วค่ะใส่น้ำตาลทรายค่ะผมจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ให้ใช้เป็นไฟอ่อนนะ อย่าเปิดใช้ไฟแรงค่ะ ไม่อย่างนั้นขมแน่ๆค่ะ ใจเย็นๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เพื่อจะสังเกตนะ มันจะเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วนะคะ คล้ายๆคาราเมลเลยค่ะ สีนะ เสร็จแล้วให้เพิ่มเป็นไฟกลางนะ เราจะใช้ไฟกลางในการผัดตับค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรง ตับข้างนอกสุกข้างในจะไม่สุกนะคะ เราจะเป็นเลือดค่ะ แล้วเราก็ใส่ตับลงไปเลย เราใช้ไฟกลางในการผัดค่ะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนข้างในตับก็จะแข็งนะ ถ้าใช้ไฟแรงข้างในก็จะไม่สุกนะ เราจะผัดค่ะ ไฟกลางค่ะ เพื่อให้สุกทั้งนอกและในค่ะ และข้างในไม่เป็นเลือดด้วยนะ หลังจากที่เราใส่ส่วนของน้ำตาลทรายลงไปแล้วนะ เราก็มาใส่ส่วนของซอสฝาเขียวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะ ใส่ไปเลย อุ๋ยจะใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนครึ่งนะ โดยประมาณค่ะ จะใส่แค่น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำตาลทรายที่เราผัดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะ เท่านี้ค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วเราปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับตับผัดกระเทียมพริกไทยของอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ